สวัสดีครับ พบกับช่อง Aceto Channel วันนี้คลิปไกด์โคโนซึบะเซิร์ฟ Global ตอนที่ 4 นะครับ ก็จะเป็นตอนสั้นๆให้ตอนที่ 5 แล้วนะครับ ก็จะเป็นตอนสั้นๆที่มาพูดถึงเรื่อง rate กาชาแล้วก็วิธีการดูคะแนนรวมพลังรวมเพื่อจะรู้ได้ว่าเราจะผ่านด่านนี้ไหมนะครับ มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นนะครับ rate กาชาเกมนี้ rate กาชาเกมนี้ทุกคนยังไม่รู้เอาง่ายๆทุกคนยังไม่รู้หรอก <laughs> rate กาชาเกมนี้ ให้เราไปที่ info ครับ info กดไปที่ info นะครับอันนี้หน้าแรกจะเป็น character บอกตัวละครว่ามี skill อะไรบ้าง อันนี้จะแนะนำ อันนี้คือเขามาบอกเลยว่ามี skill อะไรบ้างที่แนะนำนะครับ ไม่ใช่นี่ กดที่ rate ครับ กดที่ rate กดไปได้ด้วยแบบนี้ ผมกดที่มันอยู่ใน info ผมจำไม่ได้ กดที่ rate ครับ คือ rate เกมนี้ผมจะพูดให้ฟังนะครับ rate เกมเซิร์ฟ global rate เยอะกว่าเซิร์ฟญี่ปุ่น เพราะอะไร ดูครับ rate ของเช่นพรีเมียมนี่คือตู้พรีเมียมหมดเลยนะครับ ตัวละครพรีเมียมหมดเลยนะนี่เห็นไหมครับนี่มันจะมีหมดเลยเช่นเราจะมาเช็คตู้ summer กันนะครับ ตู้ summer นะครับ ทั้งหมดรวมๆไปเดี๋ยวนะรวมตู้ summer อันนี้เลยนะครับ ก็เมริโอซ่านะครับ rate เปอร์เซ็นต์ 1.000 คือ rate ที่เพิ่มมาจากตู้นะครับ มันเป็นหน้าตู้มันเพิ่ม rate แบบนี้ขึ้นมา แต่ประเด็นครับ น้องลินเรา rate 1.0 แต่ไม่ใช่ประเด็นตรงนั้น ตัวสีดาวตัวอื่นที่ไม่ใช่ชุด summer นะครับ เช่น คาซึมะ อควา เมกุมิ ดาเน็ต rate เปอร์เซ็นต์คือ 1.10% นะครับ แต่ว่าของเซิร์ฟ Japan นี้น่าจะ 1.2 เอ้ยไม่ใช่ 0.40 อะไรประมาณนี้นะครับ มันเป็น rate ก็คือเปิดตู้ summer อาจมีโอกาสที่ได้ตัวละคร4ดาวตัวธรรมดาได้ แต่สิ่งเดียวครับ ถ้าคุณอยากได้ตัวธรรมดาให้มาเปิดตู้พรีเมียมครับ หรือตู้พรีเมียม rate drop อะเปอร์เซ็นต์ rate drop ครับ มันเป็นที่ 2,106% คือ rate ออกแน่นอน มันจะออกตัวไหน มันจะรู้ว่าจะออกไหม นี่คือ rate drop นะครับ เห็นไหม ของญี่ปุ่น rate drop น้อยมากเลยนะ ไอ้ rate drop น้อยมากเลย ไม่ออกบ่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ของเซิร์ฟนี้เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มเลยครับ rate drop มหาศาลครับ 3 ดาวก็ rate drop ไป 8,000 แล้ว ก็ตู้พรีเมียมก็จะเป็นตู้ที่ rate drop เยอะจัดมากนะครับ ส่วนตู้ตั๋วถ้าเป็นตั๋วนะ rate drop 5.0 5.2 นะ มันก็ออกให้แบบเต็มที่แล้ว แต่ถ้าเราไม่ใช้ตั๋วจะเกิด rate drop ยังไง มันจะมีตู้หนึ่งจะเป็นตู้ของสตอสตาร์ rate drop มันจะน้อยมากเลย 2.11% เรียกว่าไม่มากกว่าตู้นี้นะเนี่ย อ่ะ เรามาดู คือสำหรับใครที่จะเปิดนะครับ ไม่เปิดตู้เมกุมิก็ได้ครับ มัน rate drop เหมือนกันเลย แต่มันจะน้อยหน่อย อ่ะ แต่ถ้าอยากได้ตัวดีๆ ไม่เน้นตัวอวย ก็เปิดพรีเมียม แต่ 2 ตู้นี้ไม่แตกต่างกันเลยครับ ระหว่างตู้อควาพรีเมียมแล้วก็ตู้เมกุมินะครับ มันไม่แตกต่างกันเลย เลยคิดว่าแนะนำสำหรับไปที่ขาดตัวละครเยอะ ขาดตัวละครเยอะให้มาเปิดตู้พรีเมียมนะครับ เช่นขาดตัวชิเอรุดม มิลิโอนามืด แล้วก็จะเป็นฝั่งคิดเขียวนะครับ มันเปิดตู้นี้ได้สำหรับใครที่ไม่แคร์อยากหาตัวอวยน้องเมกุมิ ก็เปิดหาได้ มันก็มี drop 3ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ผมเปิดไป 50 เปอร์ มันก็ออกมาแล้วนะครับ 20 เปอร์นี้ไม่ออกอะไรมากเท่าไหร่ อ่ะ ก็ประมาณนี้กับ rate drop มาพูดถึงเรื่องระบบ
襲来イベントが開催中でメインクエストを進めて
การเงื่อนไขของด่านนะครับ
メインクエストでは
ผมจะอธิบายต่อจากตอนที่ 4 แล้วกัน
対象属性のスキルを持つメンバーをパーティーに編成して
ที่อธิบายไม่ถูกต้องนะครับ เช่นด่านนี้
バトルに挑みましょう。
ก็จะแพ้แสงนะครับ ที่ตอน4ไปทำมาครับ แพ้แสง แล้วข้อเสียคือ 1 ถ้าคุณพลัง power รวมไม่พอที่เขากำหนดเอาไว้ คุณจะมีโอกาสที่ไม่สามารถสู้กับมอนได้นะครับ อาจจะโดนตัวหนึ่งตาย โดนตัวหนึ่งตาย ตายเกือบหมดทั้งตี้นะครับ ก็สิ่งที่จะสามารถมาเพิ่มพลังรวมนี้ได้มีวิธีเดียว คือการอัพเลเวลตัวละครให้ stack เพิ่มขึ้น แล้วก็ ตัว sup ก็สามารถเพิ่ม stat ตรงนั้นได้ด้วยนะครับตัวลิงก์นะ กับอาวุธกับประดับอันนี้เพิ่มได้หมดเลย ทุกคนก็ควรอย่าลืมส่วนตรงนี้เอาไว้ เพราะเงื่อนไขของด่านอะไม่ใช่ดูตรงธาตุอย่างเดียวครับ ให้ดูตรงที่พลัง power ด้วย เพราะมันจะเป็นเกี่ยวข้องในการลงดันด้วยนะครับ เช่นอ่ะเหมือนอีเวนต์นะครับอีเวนต์
推奨属性の
นะครับ
襲来イベントが開催中です。
อีเวนต์ที่มันจะเป็นตั๋วใช่ไหม
参加して。
มันจะเป็นอันดับนะครับ
今は
อันดับแบบนี้ คือค่าพลังนะครับ ถ้าใครที่พลังไม่ถึงอ่ะ ลงผ่านไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะบอสมันต้องตีให้ตายในรอบเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้ กับ
今アクシズ教に変身すると、
ไกด์ตอนที่ 5นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนบายครับผม
水着の美人プリーストとお近づき。